สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Minecraft กันอีกแล้ว แล้วคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษนะคะ ที่เราจะทำเนาะ เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปแบบว่า birthday ตัวเอิญด้วยนะคะ ที่จะกำลังจะวันเกิดเนาะ แล้วก็เป็นวันเกิดของช่องเราด้วย ใช่ ก็จะเป็นวันเกิดเราแล้วก็วันเกิดช่องด้วยเลยนะคะ ทุกคนก็ก่อนจะเข้าไปรับชมนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด sub ให้เอิญด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะโอเค เราจะมาบอกแผนกันนะคะ ทุกคนก็คือคลิปนี้เราจะมีแผนสร้างเค้กขนาดใหญ่ ทุกคนอาจจะงงว่าเราทำไปทำไม ใช่เราทำไปทำไม มันไม่น่าจะมีประโยชน์อยู่แล้ว แต่ว่าจะทำให้เป็นการ birthday ช่องแล้วก็ birthday ตัวเองด้วยนะคะ ทุกคนก็โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มไปเตรียมของกันเลยดีกว่าเนาะเอ้ยแต่ก่อนอื่นเราต้องพาอัปเดตก่อนหรือเปล่านะ อันนี้ <laughs> เราแต่งห้องนิดหน่อยนะคะ ทุกคน อันนี้เราจะเป็นโต๊ะทานข้าวเนาะ มันยังโล่งๆอยู่ไม่รู้จะเอาอะไรมาแปะข้างหลังอะเนาะ นี่เลยก็จะมีน้องแมวแล้วก็มีเค้กก้อนนึงเอาไว้ <laughs> วันเกิดนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยห้องแมวห้องหมานะคะ ห้องนั่งพัก แล้วก็ตรงนี้นะคะ ทุกคนเป็น fan art ที่คนส่งเข้ามานะคะ ทุกคนโอ้ลิ้นพัน นี่นะคะ เราก็จะเขียนชื่อแปะตรงนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมของกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกของคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะ
บล็อกก็จะมีคอนกรีตสีขาว คอนกรีตสีแดง คอนกรีตสีน้ำตาล และหินเผาสีขาว ซึ่ง3บล็อกนี้เราจะเอาไปสร้างเป็นเค้กยักษ์ของเรานะคะทุกคน
ไปหา3สิ่งนี้มาเนาะเพื่อเราจะเอาไปสร้างเค้กยักษ์กันนะคะ ทุกคน ก็ ระหว่างช่วงที่เราหาของเราอาจจะไม่ได้พูดอะไรนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันน่าจะ นานอยู่เหมือนกัน เราน่าจะอัดมาไม่หมดหรอก แต่ว่าเราก็จะอัดมาคร่าวๆให้ดูแล้วกันเนาะ โอเค
โอเค ก่อนที่เราจะทำบล็อกคอนกรีตนะคะ เราก็ต้องมาขุดทรายก่อนนะคะ เพื่อเอาไปทำเป็นคอนกรีตเนาะ แล้วก็เราจะทำการเร่งเวลาเลยนะคะ เพราะว่ามันขุดนานมากนะคะในคลิป แล้วก็เราอัดมาไม่หมดด้วยแหละ มันยาวมากนะคะทุกคน โอเค บล็อกทรายเช็ค
สิ่งต่อไปก็คือ หินเผาใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องขุดดีนะแถวนี้มีแบบว่าเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคน อันนี้น่าจะเอาไปไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าใช้ไม่เยอะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ไบโอมนี้มีต้นไม้แบบนี้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้ มีอย่างนี้ด้วย โอเค เราไปขุดหินเผากันดีกว่านะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องใช้ก็คือบล็อกกรวด ซึ่งเราไม่รู้จะไปหาที่ไหนเหมือนกัน คงต้องขุดเท่าที่ขุดได้ก่อนแล้วเนาะ
อันนี้เราก็กลับมาขุดเบคอนไปใช้ให้มันแบบว่าช่วยขุดเร็วกว่านี้นะคะ ทุกคนก็เราลืมขุดไปเนาะเราก็เลยแวะกลับมาที่บ้านเพื่อมาขุด โอเค ดินเผาเช็ค โอเค บล็อกกรวดเช็ค โอเคนะคะทุกคน อันนี้เราก็ทำการเตรียมของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เลย เราคิดว่าสีน้ำตาลเรานี่น่าจะไม่พออ่ะ แต่สีขาวนี้เรามีเหลือๆนะคะ โอ้โห ไข่ไก่เต็มไปหมดเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราอยากจะทำตรงนี้นะคะทุกคน ตรงโซนนี้ ให้มันอยู่ใกล้บ้านนิดนึง แบบเดินออกมาก็จะเห็นเลยอะไรอย่างงี้เนาะ ก่อนอื่นนะเราต้องเอา เดี๋ยวเราเอาของวางไว้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้คือแบบชักเกอร์เรามันบล็อก เอ้ย มันบั๊กนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ resource เราหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้ทำเป็นโครงพื้นก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ค่อยทำเป็นเค้กขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะทุกคน โอเค วางตั้งนานกว่าจะเสร็จ อันนี้เราได้พื้นที่ของเรามาแล้วนะคะ โหวางนานมาก มาก มากแบบมากเลยนะคะ มากๆเลย แล้วถ้าทำตัวเค้กมันจะนานขนาดไหนก่อน โอเค อันนี้เรา ทำพื้นเสร็จแล้วต่อไปก็คือวางเป็นเค้กนะคะ ไปลุยกันต่อดีกว่าค่ะ ดูหน้าดิ ง่วงมากเลย จริงๆ คนที่เล่นตอนนี้ก็ง่วงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ เพื่อเค้กของเรา โอเคทุกคน อันนี้เราก็สร้างมาได้3ชั้นแล้วนะคะ ซึ่งมันนานมากนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะสร้างต่อให้เสร็จเลยเนาะ จริงๆอยากได้อีกสักชั้น แต่ว่าไม่รู้บล็อกจะพอหรือเปล่านะ อาจจะพอเอาอีกสักชั้น โอเค ไว้เจอกันตอนที่เสร็จแล้วดีกว่านะคะทุกคน อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเป็นไงบ้างเค้กของเราแปลกๆไหมทุกคนว่าไง นี่ก็เป็นการสร้างแบบจริงๆจังๆครั้งแรกของเรานะคะ ทุกคนก็มันอาจจะดู <laughs> แปลกๆนิดนึงนะคะ ทุกคนโอเค จริงๆเราลืมอะไรบางอย่างนะ อ๋อ รู้ละ แล้วก็เดี๋ยวทำฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่ง โอเคค่ะทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยจริงๆจังๆแล้วนะคะ ทุกคนก็ คลิปนี้เป็นคลิป birthday ตัวเองนะคะ ทุกคนก็นะคะ แล้วก็เป็น birthday ช่องด้วยเนาะก็คือช่องของเราครบ1ปีแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะคะ ทุกคนก็ทำมา1ปีแล้วก็โอ้แอบขนลุกเหมือนกันนะคะ ที่แบบเอ้ยเราทำนานนานมากเลยนะแบบคิดว่าแบบเราจะเลิกทำไปซะก่อนอะไรเงี้ยก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด sub ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เราจะมีซีรีส์ใหม่ที่กำลังจะออกมาก็ฝากทุกคนรอดูด้วยนะคะ ทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย